Hyphessobrycon myrmex เตตร้าชนิดใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้เอง ชื่อว่า myrmex ซึ่งแปลว่ามด เนื่องจากมีขนาดเล็กและจับจากแม่น้ำพื้นเมือง ซึ่งมีชื่อแปลว่าแม่น้ำมด ดังนั้นมีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เรียกเป็นชื่อ common name ว่า Fly Ant Tetra ถูกค้นพบในแม่น้ำ Rio Formiga ซึ่งเป็นสาขาย่อยของ Rio Juruena ในประเทศบราซิลนั่นเอง สามารถจำแนกเพศได้อย่างไม่ยากนัก โดยตัวผู้มีสีแดงสวยงาม ยิ่งเป็นจ่าฝูงจะมีสีเข้มสวยงามที่สุด ตัวเมียจะมีลักษณะออกไปทางสีน้ำตาลอมเขียว แต่ก็ยังคงความสวยงามไม่แพ้กัน ขนาดโตเต็มที่เพียงประมาณ 3 cm เท่านั้น เป็นเตตร้าที่เลี้ยงง่าย ถือเป็นเตตร้าอีกหนึ่งชนิดที่ควรค่าแก่การสะสม ในตลาดมักจะมีเห็นมาไม่บ่อยครั้งนัก และในแต่ละครั้งมักจะมีจำนวนน้อยมากๆ เพราะในธรรมชาติหาจับได้ค่อนข้างยาก หากใครสนใจสามารถชมได้ที่ร้าน ApistoLife ได้เลยครับ